สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องพันธุ์
น้องพันธุ์ชื่อจริงชื่ออะไรคะ
ทิตยาพุทธิตน
นี่น้องชื่ออะไรคะ
พัตเตอร์
น้องน่ารักไหม
น่ารัก
บ้านอยู่ไหนเหรอ
อยู่ซอยสิบสอง
บ้านเลขที่เท่าไหร่
แปดทับสาม
พ่อกับแม่ล่ะ
เจี๊ยบเจี๊ยบกับพึก
อ้าว แล้วคุณตากับคุณยายไปไหนล่ะคะ
อยู่ปักเกีย
มีใครอีกอ่ะ น้องพันธุ์อยู่กับใครอีก
มีนัดคิมนัดเจยิบนัดจอย
น้องพันธุ์รักใครมากที่สุดคะ
รักแม่
เอ้ย แล้วนานาล่ะ รักใครมากที่สุด
รักแม่แล้วก็พัตเตอร์ก็นาหนา
นานาจิ๊บนาจอยนาคิมรักใครมากที่สุด
นาจี
โอ้ย พูดปากหวานอย่างนี้อยากได้อะไรเป็นของขวัญคะ
เล่นกับนาจี
โอ้โหนะเล่นกับหนูทุกวันอยู่แล้ว อยากได้อะไรเป็นพิเศษอีกไหม
ของขวัญของนาจี๊บ
ของขวัญ
ของนาจี๊บ
ของนาจิ๊บหนูจะซื้อให้น้าเหรอ
ทำโดยแป้งโด
<laughs> แป้งโดหนูนะว่ามันหายไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ได้หาอยู่ในกล่องลากบุญ
<laughs> หนูมีกล่องลากบุญด้วยเหรอคะ หนูไปเอากล่องลากบุญมาจากไหน
แม่ซื้อให้
กล่องลากบุญ มีผีอยู่ข้างในหรือเปล่า เหมือนในเหมือนในทีวีหรือเปล่า
ไม่มี
จริงเหรอ
มีมีแป้งโด
<laughs> ระวังเธอนะ นะว่าตอนกลางคืนมันจะมานอนข้างๆหนูหรือเปล่า <laughs> นะล้อเล่น นะล้อเล่น ไม่มีอะไรนะ อ่ะต่อค่ะ ไปนั่งต่อค่ะ สัมภาษณ์ต่อค่ะ ตอนนี้น้องพันธุ์กำลังเรียนอยู่ที่ไหนคะ อยู่ชั้นอะไร
ปหนึ่ง
ปหนึ่ง เรียนอยู่ชั้นหนึ่งหรือชั้นสองคะ
ชั้นสองเทอมสอง
งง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  อยู่โรงเรียนอะไรคะ
อาสามชันคือบุรี
ทำไมไปเรียนไกลจังเลยคะ ทำไมไม่เรียนใกล้ๆคะ
ก็หนูสอบได้
แล้วไม่เรียน แล้วอยากเรียนใกล้ๆไหมคะ
ไม่
ไม่เหรอคะ โรงเรียนมันไกลไปไหมคะนะว่า
ไม่
อ่ะเดี๋ยวเอาไว้นะไปส่งนะคะ
โอ้ no ไว้ก่อน
ดีไหม
ไม่
มันอยู่ใกล้มหาวะมหาวิทยาลัยนะนะไปส่งดีไหม
อ่ะ จริงอ่ะ
จริงๆ อยู่ใกล้มหาลัยนะจริงๆอ่ะถ้านะไปส่งโอเคไหม
ไม่โอเค
ให้แม่ไปส่งน้องไงแล้วนะไปส่งหนูดีไหม
ก็แต่อย่าพาหลงนะ
ไม่หลง แต่พาชนเลย <laughs> น้องพันโตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
หมอ
หมออะไรคะ หมอดูเหรอคะ
ไม่ใช่ หมอรักษาสิคะ
หมอรักษาสัตว์หรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ของหมอรักษาคนสิคะ
เป็นไม่อยากเป็นแอร์โฮสเตสเหรอคะ
เป็นทำไมล่ะคะ
น้องพันอยากไปประกวด The Voice ไม่ใช่เหรอ หนูบอกนะ
ใช่ค่ะ
ร้องเพลงสิคะ ร้องเพลงให้ฟังสิคะ
เมื่อมองท้องฟ้าก็เห็นเมฆลอยคอยไป ใบไม้พลิ้วไหวเมื่อลมพัดเบาๆก็เงาตาม
น่ารักจังร้องให้จบสิ
กิ่งไอสายฝนละอองพรางพรม ชุ่มช่ำ
ชุ่มฉ่
เธออยู่ที่ไหนที่ใจ
ำพาคิดตามคิดถึงเธอ ฝนก็เทหัวใจก็แซเววานะเออ ฟ้าฝนแกล้งกันยังมีเสมอ รังแกคน
เหงาทำไมขอกลับบ้านกันนะครับ
เงี้ยว